ปฏิเสธไม่ได้นะครับผมว่าองค์จักรพรรดินั้นเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล Warhammer เลยก็ว่าได้ โดยในสมัยที่องค์จักรพรรดิยังเดินดินกับทางมนุษย์นะครับผมเขาก็เป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในกาแล็กซี่ โดยที่มีมนุษย์เพียงคนเดียวนะผมที่สามารถเทียบเทียงกับเขาได้นั่นก็คือทางฮอรัสบุตรชายของเขา โดยหลังจาก หนึ่งหมื่น ปีที่องค์จักรพรรดินั้นได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ทองคำพลังของเขานั้นยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเหล่าเทพแห่งความโกลาหลนั้นก็ได้สัมผัสได้ถึงภัยคุกคามจากองค์จักรพรรดิได้อย่างชัด และในตอนนี้พลังขององค์จักรพรรดินั้นก็กลายเป็นสิ่งที่ยากจะต้านทานได้ ไม่มีพลังใดในกาแล็กซี่ที่สามารถทัดเทียมกับพระองค์ หากได้จินตนาการว่าเมื่อใดก็ตามที่องค์จักรพรรดินั้นได้ยืนขึ้นจากบัลลังก์ทองคำนั้น มันจะคงเป็นชัยชนะของมนุษยชาติอย่างไม่ต้องสงสัย และวันนี้เราจะมาพูดถึงกันซิว่าองค์จักรพรรดินั้นแข็งแกร่งขนาดไหน โดยในองค์จักรพรรดิในวัยเด็กนะครับผมเขานั้นเป็นผู้ที่มีพลังจิตที่ทรงพลัง และเป็นหนึ่งในผู้ที่เป็นอมตะ โดยในสมัยที่ลุงของทางองค์จักรพรรดิผมได้ทำการฆ่าพ่อของเขานั้น องค์จักรพรรดินั้นไม่จำเป็นที่ต้องทำการสัมผัสตัวของลุงเสียด้วยซ้ำเขานั้นแค่ใช้พลังจิตก็สามารถทำให้หัวใจของลุงเขานั้นหยุดเต้นได้ นอกจากพลังจิตแล้วองค์จักรพรรดินั้นยังมีความเป็นอมตะ เขานั้นจะไม่แก่ไปตามกาลเวลา อายุขัยของเขานั้นจึงอยู่ในสภาวะที่ดีที่สุดตลอดกาล องค์จักรพรรดินั้นสามารถฟื้นฟูจากความตายได้ หรือแม้กระทั่งการโจมตีแบบทำลายล้างจนไม่เหลือเศษซาก องค์จักรพรรดินั้นก็สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่จากทางอะตอมได้ ซึ่งความสามารถนี้นั้นมันจะดูคล้ายๆกับทางเดดพูลจากจักรวาลมาเวลนั่นเอง และแม้ว่าองค์จักรพรรดินั้นจะได้ถูกโยนลงไปในดวงอาทิตย์หรือแม้กระทั่งโดนผ่าครึ่ง เขานั้นก็สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้ง โดยองค์จักรพรรดิและเหล่าผู้อมตะคนอื่นๆนะครับผมต่างก็มีพันธกิจในการนำทางมนุษยชาติไปสู่อนาคตที่ดีกว่า โดยในหมู่ผู้อมตะนะครับผมแล้วนั้นก็จะมีหลายตัวละครเลย ยกตัวอย่างเช่นทางโอดาเนียสเพสสันและรวมไปถึงทางอาลิเวียซูเลกาโดยทั้งคู่นั้นได้มีชื่อเสียงในด้านมนุษยธรรมและความกล้าหาญและยังรวมไปถึงทางเออร์ดาที่ว่ากันว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองรองจากองค์จักรพรรดิซึ่งทางเออร์ดานั้นก็เคยต่อสู้กับทางปีศาจทั้งสี่ที่ได้ถูกอัญเชิญมาโดยเอเลบัสอีกด้วย โดยองค์จักรพรรดินั้นได้ถูกยกย่องว่าเป็นผู้อมตะที่แข็งแกร่งที่สุดเหนือกว่าทางเออร์ดาและเขานั้นก็ยังได้ถูกยอมรับว่าแข็งแกร่งมาตั้งแต่ที่เขานั้นยังได้เป็นมนุษย์อีกด้วย โดยในสมัยศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือไม่ก็ศตวรรษที่ สิบสอง นะครับผม องค์จักรพรรดินั้นเคยต่อสู้กับเศษชิ้นส่วนของวอยดราก้อนในสถานที่ที่น่าจะเป็นลิเบียในปัจจุบัน และสามารถเอาชนะมันได้ และก็ได้ทำการกักขังมันไว้ใต้ผืนดินของดาวอังคาร ซึ่งผมรู้ว่าคุณผู้ชมจะพูดอะไรนะครับผมก็คือว่าในศตวรรษที่ สิบเอ็ด สิบสอง นี้ หลังจากที่องค์จักรพรรดิสามารถเอาชนะวอยดราก้อนได้แล้วนี่องค์จักรพรรดิเอาไปขังไว้ในดาวอังคารได้อย่างไรใช่ไหมครับซึ่งอันที่จริงนะครับผมนี่ก็เป็นบันทึกเดียวที่เล่ามาจากความทรงจำของผู้พิทักษ์ในตอนนั้น โดยความจริงกับบันทึกนี้นั้นก็ไม่เป็นที่แน่ชัด แต่สิ่งที่ทราบแน่ชัดนะผมก็คือว่าในศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด นั้นวอยดราก้อนนั้นถูกขังไว้ใต้เขาวงกตน็อกทิสในดาวอังคาร แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมแม้ว่าวอยดราก้อนนี้จะเป็นเพียงแค่เศษชิ้นส่วน แต่ก็ว่ากันว่าเป็นเศษชิ้นส่วนที่ทรงพลังที่สุดกว่าชิ้นอื่นๆเลยก็ว่าได้ และชิ้นส่วนที่องค์จักรพรรดิสู้ด้วยนั้นก็อาจจะเป็นชิ้นส่วนที่แข็งแกร่งที่สุดและใหญ่ที่สุดที่ยังเหลืออยู่ โดยพลังของมันนั้นมีพลังที่เท่ากับทางเทพดวงดาวของทางเนครอน โดยในช่วงเวลานั้นก็ผมองค์จักรพรรดินั้นพกแค่ดาบโล่และม้าเท่านั้น ก็สามารถเอาชนะเศษชิ้นส่วนของวอยดราก้อนไปได้ ด้วยการต่อสู้เพียงลำพัง แต่เขานั้นก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้นะครับผม และไม่พอแค่นั้นองค์จักรพรรดินั้นจะมีทักษะการใช้ภาษามืด Dark Tongue ซึ่งเป็นภาษาลับต้องห้าม ซึ่งองค์จักรพรรดินั้นผมก็ได้ทำการใช้ภาษามืดนี้ในการทำลายการเสริมพลังของทั้งสี่ทวยเทพที่มอบให้แก่ทางฮอรัสได้อีกด้วย โดยองค์จักรพรรดินั้นไม่จำเป็นที่ต้องใช้พลังจิตเสียด้วยซ้ำเขาก็สามารถแสดงพลังที่แข็งแกร่งออกมาได้ เช่นการบิดเบือนโครงสร้างแห่งความเป็นจริง ในช่วง สามหมื่น ปีต่อมาในยุคสมัยยุคมืดแห่งเทคโนโลยี องค์จักรพรรดินั้นเลือกที่ทำการหลีกเลี่ยงการพัฒนาของมนุษยชาติ และคอยชี้นำการพัฒนาของมนุษยชาติอยู่เบื้องหลัง ถึงจะบอกว่าเป็นยุคมืดแห่งเทคโนโลยีนะครับผม แต่ว่ายุคนั้นก็ถือว่าเป็นยุคทองของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ และถ้าหากว่าองค์จักรพรรดินั้นได้ทำการปรากฏตัวในยุคทองของมนุษยชาติแล้วก็ก็ไม่แน่ว่าบางทีมนุษยชาตินั้นจะสามารถเอาชนะพระองค์ได้ หรือแม้กระทั่งอาจจะสามารถฆ่าเขาได้เสียด้วยซ้ำแม้ว่าองค์จักรพรรดิจะเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งมากที่สุดก็ตาม แต่ร่างกายของเขานั้นก็ทำมาจากเนื้อหนัง และในช่วงเวลานั้นเององค์จักรพรรดินั้นก็ยังไม่ได้รับพลังจากเทพเจ้าเหมือนในภายหลัง และอาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เกินกว่ามนุษย์ในช่วงเวลานั้น โดยในตำนานนั้นกล่าวว่าองค์จักรพรรดิและเหล่าผู้อมตะคนอื่นๆนะครับผมขึ้นยานอวกาศโบราณนั้นเดินทางไปในอวกาศจนกระทั่งถึงดวงดาวดวงหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่าโมเล็กที่นั่นเองพวกองค์จักรพรรดินั้นได้ผ่านประตูขนาดใหญ่เข้าสู่ดินแดนแห่งเทพเจ้าแห่งความโกลาหลและไปทำการขโมยไฟแห่งชีวิตมาจากพวกเทพเจ้า โดยตามตำนานนั้นเล่าว่าหลังจากที่องค์จักรพรรดินั้นผ่านประตูที่บิดเบี้ยวเข้าไปแล้วนั้น เขานั้นก็ได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น ได้รับความรู้ในการสร้างพลายมา และในตำนานนั้นได้เล่าอีกว่าองค์จักรพรรดินั้นยังได้ทำการดื่มน้ำจากบ่อน้ำในต่างมิตินั้นอีกด้วย ซึ่งบ่อน้ำนี้เคยเป็นของทางเทพเจ้าทั้งสี่และนี่ก็จะทำให้องค์จักรพรรดินั้นได้รับพลังที่มหาศาลที่สามารถช่วยเขานั้นดูดซับพลังงานจากมิติอื่นได้ อย่างไรเสียก็ตามครับผมองค์จักรพรรดินั้นรู้ดีว่าแหล่งที่มาของพลังนี้นั้นมาจากสิ่งที่ชั่วร้าย และในภายหลังเขานั้นก็ได้รู้ว่าพลังนี้นั้นจะทำให้เขานั้นเข้าใกล้การเป็น Dark King เทพเจ้าที่มีอำนาจอยู่เหนือมิติ เป็นเทพเจ้าแห่งสสารที่จะนำไปสู่จุดสิ้นสุดแห่งกาแล็กซี่ โดยในช่วงท้ายของยุคแห่งความขัดแย้งของมนุษยชาตินะครับผม องค์จักรพรรดินั้นได้กลับมาที่เทอร่าและตัดสินใจที่ทำการเปิดเผยตัวเองออกมา เขาได้ใช้เทคโนโลยีทางพันธุกรรม ในการสร้างเหล่านักรบ Thunder Warrior และ Astartes ที่ง่ายต่อการผลิตนั่นเอง และทันทีที่เขานั้นได้รวมเทอร่าเป็นหนึ่งเดียวได้แล้วเขานั้นจะเริ่มแผนการอันยิ่งใหญ่ของเขาโดยการพยายามที่จะทำการรวมกาแล็กซี่เข้าด้วยกัน องค์จักรพรรดินั้นได้มาถึงดาวอังคาร และทำการติดต่อกับทางศาสนาเครื่องจักร โดยเขานั้นเรียกตัวเองว่าออมเนสไซอาและองค์จักรพรรดินั้นยังได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านพลังจิต โดยเขาและผมได้ทำการใช้พลังจิตทำให้ฝนตกในดาวอังคารครั้งแรก และนี่ก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเหล่ากลุ่มแมคคานิคัส และจะทำให้เขานั้นได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มแมคคานิคัสอีกด้วย ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานั้นองค์จักรพรรดินั้นยังมีความสามารถที่จำกัด เขาไม่ใช่คนที่สามารถทำไปได้ทุกอย่าง ไม่สามารถมองเห็นทุกสิ่ง เพราะถ้าหากว่าองค์จักรพรรดินั้นมีความสามารถเช่นนั้นล่ะก็ เหตุการณ์เลวร้ายต่างๆในกาแล็กซี่นั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นเช่นในปัจจุบัน ดังนั้นองค์จักรพรรดินั้นจึงจำเป็นที่ต้องพึ่งความช่วยเหลือจากทางแมคคานิคัสและแอสตาเตส โดยในปัจจุบันนะครับผมด้วยผลงานของเหล่าแอสตาเตสเหล่านี้นั้นทำให้จักรวรรดิของมนุษย์ในปัจจุบันนะครับผมมีราวๆหนึ่งล้านดวงดาว โดยองค์จักรพรรดินั้นผมยังมีความเร็วและฝีมือดาบที่น่าทึ่ง และยังรวมไปถึงมีความอึดถึกทน โดยเขานั้นได้รับการฝึกฝนมาจากทางเผ่าพันธุ์เอเดียนอย่างเอลดาและเมื่อมอร์เทเลียนนั้นเคยเกือบถูกพ่อเลี้ยงของตัวเองฆ่าตาย องค์จักรพรรดินั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างทันเวลาใช้ดาบเพลิงทำการฆ่าเขาได้อย่างแม่นยำแต่ทักษะเหล่านี้ผมก็เทียบไม่ได้เลยกับทักษะพลังจิตขององค์จักรพรรดิที่ว่ากันว่าเขานั้นสามารถทำลายดวงอาทิตย์ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว และในช่วงท้ายของ Horus Heresy นะครับผมทางองค์จักรพรรดินั้นเลือกที่ทำการปลดปล่อยพลังงานจากมิติวาร์ปซึ่งนี่ถือว่าเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากเหนือกว่าการกระทำของเขาที่ดาวโมเล็กเสียด้วยซ้ำและจะทำให้เขานั้นเริ่มกลายเป็นเทพในเวลาเดียวกัน กลายเป็นสิ่งที่เขานั้นเคยเกลียด โดยรูปร่างขององค์จักรพรรดินั้นผมได้เปลี่ยนเป็นคล้ายๆกับลูกบอลหินออบซิเดียนที่ห่อหุ้มไปด้วยสายฟ้า มีพลังงานมหาศาลอยู่ในนั้น และมันก็เป็นการฆ่าทหารที่ทำการคุ้มกันเขารอบตัวโดยไม่ได้ตั้งใจเหล่าทหารที่ได้ถูกสายฟ้านี้เข้าไปครับผมได้กลายเป็นซากศพดำที่ไร้ชีวิต แม้ว่าจะเป็นปีศาจผู้ทรยศหรือแอสตาเตสพวกเขานั้นก็ได้ต่างหลบหนีไปด้วยความกลัว โดยในตอนนี้นะผมองค์จักรพรรดิได้ถูกมองว่าเป็นราชาแห่งความมืด Dark King ซึ่งว่ากันว่า Dark King นั้นก็คือแนวคิดที่เป็นเงาขององค์จักรพรรดิเป็นเทพแห่งความโกลาหลที่มีสัญลักษณ์แห่งการทำลายล้างและความมืด ในบางแง่นะผมมันก็เป็นตัวแทนของอารมณ์ด้านลบของมนุษยชาติทั้งมวล Dark King นั่นคือการทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ โดยในบางครั้งนะผม Dark King นั้นก็ได้ถูกมองว่าเป็น non creator ผู้ที่ไม่สร้างสรรค์ โดยเขานั้นจะไม่ทำการสร้างอะไรเลย มีแต่นำมาซึ่งการทำลายล้าง ความโกรธแค้น และรวมไปถึงการตัดสินใจที่โหดร้าย บอกได้เลยว่าหาก Dark King ได้ตื่นขึ้นแล้วก็ เขานั้นจะใช้พลังอันมหาศาลในการทำลายล้างทั้งจักรวาล ไม่ใช่เพียงแค่กาแล็กซี่เท่านั้น หาก Dark King ได้ตื่นขึ้นแล้วก็จะทำให้ทั่วทั้งจักรวาลนั้นตกอยู่ในความโกลาหลเป็นเวลากว่าหลายล้านปี แม้แต่เทพแห่งความโกลาหลทั้งสี่นั้นก็จะกลายเป็นเพียงแค่เงาของเขา โชคยังดีที่ผมที่ทางโอลาเนียสเพสสันและรวมไปถึงทางกาเวียนโลแคนนั้น ก็สามารถพูดเกลี้ยกล่อมให้ทางองค์จักรพรรดินั้นก้าวข้ามผ่านด้านมืดในจิตใจทำให้เขานั้นตัดสินใจที่ทำการปลดปล่อยอีกด้านหนึ่งของเขากลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งมนุษยชาติแทนที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรมของมนุษย์เป็นตัวแทนแห่งความบริสุทธิ์ดุจดั่งเกิดใหม่ที่จะไม่ถูกผลกระทบจากความเสื่อมทรามในโลกแห่งความเป็นจริงและในช่วงหนึ่งหมื่นปีต่อมาหลังจากที่องค์จักรพรรดินั้นได้ก้าวเข้าสู่บัลลังก์ทองคำร่างกายของเขานั้นก็ได้พังทลายแต่พลังจิตของเขานั้นยังคงแข็งแกร่งพลังจิตของเขานั้นยังคงสาดส่องราวกับดวงอาทิตย์ป้องกันไม่ให้เหล่าปีศาจนั้นเข้ามาขวางทางจักรวรรดิแห่งมนุษยชาติเพราะยังทำหน้าที่เป็นเครื่องนำทางแห่งจักรวรรดิอีกด้วยโดยพลังของเขานั้นสามารถต่อสู้กับพายุที่บิดเบี้ยวในมิติวาร์ปป้องกันพลังงานจากเทพแห่งความโกลาหลทั้งสี่ได้แม้ว่าองค์จักรพรรดิในตอนนี้นั้นจะเหมือนกับคนที่ไม่มีชีวิตไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แต่หากเขานั้นได้ทำการปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดของเขาออกมาแล้วก็มันก็จะเป็นการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าร่างกายของเขานั้นจะไม่สามารถดำเนินการส่งสารได้ก็ตามแต่เขานั้นก็สามารถส่งสารพลังจิตออกไปยังผู้จงรักภักดีผ่านตาความฝันอีกด้วยโดยในสงคราม Plague War นั้นองค์จักรพรรดินั้นก็จะทำการรักษาและทำการคืนชีพให้แก่ทางกาลิมานหรือแม้กระทั่งทำการควบคุมร่างกายของทางกาลิมานในการต่อสู้ใช้ดาบเพลิงแห่งองค์จักรพรรดินั้นทำการแผดเผาสวนของเทพเนอร์เกิลซึ่งเทพเนอร์เกิลนั้นก็กลายเป็นเทพแห่งความโกลาหลตัวแรกที่ได้รับบาดเจ็บและอาการบาดเจ็บนั้นจะยังคงอยู่ตลอดไปดังนั้นจึงสามารถกล่าวได้เลยว่าพลังขององค์จักรพรรดินั้นสามารถเทียบได้กับทางเทพเจ้าแห่งความโกลาหลทั้งสี่เลยด้วยแต่ถ้าหากว่ากรณีที่ทางเทพทั้งสี่ได้ร่วมมือกันลุมองค์จักรพรรดิองค์จักรพรรดินั้นก็คงจะเสียเปรียบนะแต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมทางกาลิมานนั้นเคยสันนิษฐานว่าองค์จักรพรรดินั้นอาจจะได้ทำการเตรียมแผน B เอาไว้แล้วโดยการสะสมพลังและทำการสร้างกองทัพ Legion of Damned สำหรับดำเนินแผนการในอนาคตอีกด้วย
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับ หรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยครับ ช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับ เพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ